เคยสัญญาวาดไว้ จะกลับไปหาคนดีโทน้องพี่ อะไรยัง สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮานาฬิการถแซ่บเวอร์ by BTS ครับผมวันนี้ครับผมเอารุ่นท็อปสุดๆมาให้ดูครับเป็นค่ายของ GM นะฮะเป็น MG พูดผิด สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮานาฬิการถแซ่บเวอร์ by BTS ครับผมวันนี้ผมเอาค่าย MG นะฮะเป็นตัว GS นะฮะ 1.5 เทอร์โบนะฮะคันนี้นะฮะรุ่นท็อปสุดต้องเป็นเครื่องเทอร์โบนะเป็นรุ่น TX นะครับคันนี้นะครับผมราคาครับ 489,000 บาทคันนี้ท็อปแบบไหนอะไรยังไงครับเดี๋ยวผมพามาดูครับผมไม่น้อยมากๆมือเดียวป้ายแดงนะครับตามผมมา เอาละครับผมพามาดูนะครับ MG นะครับเป็นตัว GS นะครับ 1.5 Turbo TX นะครับผมให้แรงม้าเนี่ยนะครับผมเป็นเครื่อง 1,500 ก็จริงแต่ว่าได้เทอร์โบมาช่วยตัวนี้นะฮะแรงม้า 169 แรงม้าโอ้โหไม่น้อยนะ ทุกคนนะอยากจะรู้ใช่ไหมฮะว่าคันนี้ตอนออกป้ายแดงเท่าไหร่คันนี้ตอนออกป้ายแดงนะครับผม 990,000 นะฮะ ตอนนี้นะฮะเหลือราคาอยู่ที่ 489,000 คันนี้ยังเหลือ warranty ของค่ายนะฮะ MG อยู่นะครับก็คือ 120,000 กิโลหรือว่านะฮะ3ปีนะครับว่าตัวนี้นะฮะจะหมด3ปีเดือน วันที่13เดือน1ปี64นะครับนี่ครับนี่ปี63นะครับหมายถึงว่ามกราปี64วันที่13มกราปี64นะครับ warranty ปีนะจะหมดก่อนนะฮะไมล์นะครับผมเพราะว่าไมล์เนี่ยให้มาทั้งหมด 120,000นะฮะไมล์เนี่ยให้มา 120,000อ้าวไหนๆก็จะมาดูไมล์กันแล้วนะมาดูไมล์กันนิดนึงครับเจ้าของเดิมใช้มา 54,410 กิโลครับไมล์แท้แน่นอนครับนะฮะ MG ครับสามารถเช็คที่ศูนย์ได้เลยมาดูครับว่าตัวท็อปมีอะไรบ้างผมเข้ามาก็แปลกตาเยอะนะครับตัวท็อปเนี่ยนะครับผมเยอะมากเลยนะฮะตัวท็อปเอามาดูกันก่อนครับเป็นเบาะไฟฟ้าข้างเดียวนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าข้างคนขับนะส่วน คนด้านข้างหรือด้านซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็น manual นะครับเป็นเบาะหนังครับนะสภาพเบาะดีเลยเบาะออกแบบเบาะได้สวยครับออกแบบนะฮะเหมือนรถนอกเลยครับมาดูนะฮะมาดูที่พวงมาลัยบ้างมี multifunction อยู่พร้อมกับตัวเล่นเกียร์ paddle shift แบบนี้ครับตัวนี้นะครับผม option เนี่ยเพิ่มมาให้ก็คือเป็นปุ่ม push start กุญแจใส่กระเป๋าได้เลยครับมาดูหน้าจอหน่อยครับกับหน้าจอ Navi นะฮะหน้าจอนำทางสามารถเชื่อมบลูทูธได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาพร้อมกับกล้องถอยหลังแบบ Full HD แบบนี้เลยชัดๆแจ่มๆแบบนี้เลยนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยมาดูนะฮะระบบแอร์ครับเป็นแอร์ นะฮะอุณหภูมินะฮะแรงลมนะฮะใช้ด้วยกันส่วนอุณหภูมิก็ใช้ด้วยกันครับนะครับผมคันนี้นะฮะลายไม้สวยครับมาดูที่เกียร์ครับเป็นเกียร์7 speed นะครับเป็นเกียร์ออโต้แต่ว่าคันนี้นะฮะสามารถเล่นแบบ Tiptronic ได้นะครับระบบเบรก กันบ้างครับ อันนี้เป็นเบรกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว อยู่ติดกับเกียร์เลยนะครับ นี่ครับทำเป็นแบบรถยุโรปหมดเลยนะฮะนี่ครับเป็นเบรกไฟฟ้าเรียบร้อย ตัวท็อปต้องมีหลังคาซันรูฟแบบนี้เลยครับถุงพลาสติกนี่ยังไม่แกะเลยนะฮะซันรูฟนะครับผมบอกเลยครับ สภาพสวยครับ ราคาน่าซื้อด้วยนะราคานะไม่แพงเวอร์นะครับผมนะเป็นรถ SUV นะฮะเป็นรถ SUV 5 ประตูแบบนี้ นะฮะราคาน่าใช้ครับนะครับผมคันนี้ราคาโดนเลยนะราคาโดนเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูออปชั่นที่เหลืออีกครับ ตามมาครับ เอาละครับผมนะผมพามาดูนะครับตัว GZ นะฮะของค่าย MG นะฮะไฟท้ายออกแบบสวยนะนี่ครับเป็นฝาท้ายธรรมดานะครับเปิดธรรมดานะครับผมนี่ครับไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมแต่มาดูความงามครับว่าหัวน็อตมีขยับกันบ้างหรือเปล่าครับโอ้โหหัวน็อตนี่ไม่มีขยับเขยื้อนเลยรอยเม็ดอาร์คครับเห็นเด่นชัดมากครับผมนี่ครับไม่เบลอไม่เลือนนะครับเห็นแบบชัดๆนูนเห็นชัดๆเลยครับรอยเม็ดอาร์คไฟฟ้านะครับผมรถวิ่ง 50,000 โลครับนะฮะก็สภาพค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วล่ะครับรถวิ่ง 50,000 โลสภาพใหม่กริบเลยนะครับผมพวกนี้ยางอะไหล่นะครับผมสติ๊กเกอร์นะฮะที่ติดกับยางอะไหล่นี่ยังไม่แกะออกเลยนะฮะสติ๊กเกอร์นะครับผมบอกเลยว่าใหม่มากๆสติ๊กเกอร์เนี่ยนะฮะยางอะไหล่เนี่ยยังไม่ลงพื้นดินเลยนะฮะใหม่จริงครับอันนี้นะฮะใครที่มองหานะฮะตัว ของค่าย MG ตัว GZ อยู่นะฮะไม่ต้องไปซื้อแพงให้ยุ่งยากเลยครับราคาครึ่งต่อครึ่งเลยครับจากป้ายแดงนะครับผมจากราคาป้ายแดง 990,000 เหลืออยู่ 489,000 ครับราคานี่หายไปครึ่งต่อครึ่งกันไปเลยนะใครที่มองหารถไม่น้อยปีใหม่นะครับผมสภาพนะฮะกริบแบบนี้ยังเหลือ warranty อยู่แบบนี้นะครับคันนี้ผมว่าน่าใช้เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องครับตามมาครับ เอาละครับผมพามาดูนะห้องเครื่องตอนนี้ผมเปิดห้องเครื่องแล้วสภาพห้องเครื่องก็ผมได้มา ก็ยังไม่ได้ล้างหรือว่ายังไม่ได้สปาหรือว่ายังไม่ได้บิ้วใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเครื่องเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดออกไปใดทั้งสิ้นหัวน็อตแก้มเดิมๆมากๆครับคานเดิมๆแผงกันชนวนความร้อนเนี่ยยังอยู่ครบสติ๊กเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบครับรอยแนวยาซิลิโคนครับด้านซ้ายและด้านขวาครับผมนะเห็นเด่นชัดครับไม่มีเบลอไม่มีการแซะไม่มีการแกะหรือว่าไม่มีการถอดออกไปทำสีหรือว่าเปลี่ยนฝากระโปรงใดทั้งสิ้นคานหน้าเป็นคานเดิมๆครับผมพลาสติกนะฮะที่หุ้มหรือว่าที่อยู่ด้านในของห้องเครื่องครับไม่มีกรอบแตกหรือว่าชำรุดใดๆทั้งสิ้นครับผมมาดูไฟหน้าครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ นะไม่ขุ่นไม่มัวไม่แตกไม่ร้าวกันชนหน้านะครับผมบอกเลยว่าไม่มีรอยตามดใดๆทั้งสิ้นนะฮะสภาพค่อนข้างสวยไฟสปอตไลท์ครับไม่แตกไม่ร้าวน้ำไม่มีเข้าครับคันนี้ด้านหน้าถึงด้านท้ายสวยด้านข้างครับสวยหมดเลย ซื้อสรุปง่ายๆสวยทั้งคันเลยคันนี้นะครับผมอ่ะนะครับใครที่มองหานะฮะรถ สักคันนะครับผมผ่อนแบบสบายๆนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้น่าใช้มากๆแล้วคุณซื้อมือสองแต่ได้สภาพใกล้เคียงกับป้ายแดงเลยนะฮะแล้วไม่น้อยๆมือเดียวป้ายแดงบุ๊กกุญแจสำรองครบเลยคันนี้ผมบอกได้เลยว่าราคาป้ายแดงกับราคามือสองหายไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับผมราคานี้นะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับผมจัดการได้เลยครับผมให้สิทธิ์สำหรับคนมัดจำนะครับคนแรกเลยก็คือบัญชีเดียวคือบัญชีนายจารุพัฒน์คำมันตีครับฟังอีกรอบครับบัญชีของนายจารุพัฒน์คำมันตีเท่านั้นนะฮะนั่นแสดงว่าคุณได้มัดจำนะฮะ MG GS นะฮะคันนี้กับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับทาง Breyton Sure เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าท่านใดมีรถ turn นะฮะ ID Line แล้วก็เบอร์โทรขึ้นให้เรียบร้อยแล้วส่งรูปรถของท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นสำเนารถนะเลขไมล์รถนะแล้วก็รูปภายในของรถของท่านนะฮะมาให้เราเดี๋ยวทีมงานเราจะประเมินราคาให้นะครับผมท่านอยู่จังหวัดอะไรสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับผมต้องมาสอบถามกับทางพนักงานเซลล์ดูนะครับว่าค่าย MG นะอยู่ในช่วงนะดอกเบี้ยพิเศษหรือเปล่านะครับผมนะเราก็โทรมาถามน้องๆเซลล์ดูนะครับว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่แล้วก็เงื่อนไขในการจัดไฟแนนซ์มีอะไรบ้างแล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะฮะเหมือนกับรถตลาดหรือเปล่าเหมือนกับโตโยต้าฮอนด้าหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเป็นค่ายน้องใหม่เพิ่งเปิดตัวนะครับแต่ MG ผมเอามารีวิวหลายๆคันก็ขายดีนะครับผมบอกเลยว่ามาไวไปไวเหมือนกันนะครับผม MG นะฮะรถก็ใช้ดีนะฮะรถนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะก็ใช้ดีอยู่แล้วคันนี้ยังเหลือ warranty ของนะ MG อยู่นะครับวันที่ 33 เดือน 1 ปี 64 นะฮะ warranty จะหมดนะฮะ3 ปีของเขานั่นเองนะครับผมยังไงครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ออกไปให้เยอะๆให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณสำหรับทุกคนนะฮะที่เข้ามาติดตามนะฮะแล้วก็คนที่ติดตามเก่าอยู่แล้วแล้วก็คนเพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมนะคอมเมนต์ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้อึ่งด้วยกับทีมงานด้วยวันนี้อึ่งลาไปก่อนสวัสดีครับ